ไปเอามาจากไหน
ได้เอาจากตรงนู้นมา
มันจะมีวิญญาณสิงสู่หรือเปล่า
ไม่มีหรอกเอามันน่าสงสาร
มันเก่าแล้ว ถึงมันจะเป็นหมีอเมจะไปเลี้ยงเหรอ
ไอ้ยังมีชอบอ่ะเอาไปดูด้วยได้ไหม
ไม่ได้เลี้ยงหมีเหรอ
ใช่เลี้ยงหมีเอาให้วันเกิด
โอเค
ถ้าวันเกิดกลับได้ไหม
เอาไหนบอกรักน้องอ่ะ
เฮ้ยรักน้อง
ยกไม่ได้อนาคอนดาไอ้สัส เราเจอ
ว่าแล้ว
อนาคอนดา
ว่าแล้วมันต้องมีอนาคอนด้าทรงมันได้
ใช่
มีชาวบ้านอยู่แถวนี้ไหมให้เขามาช่วยเด็กได้ไหมอ่ะ
ไม่มีใครเลย
มันตัวใหญ่เกินไปพี่ก็สูงเข้าไปดิ
สูงแล้วเนี่ยตัวใหญ่เลย
อันนี้แค่ช่วงตัวหรือเปล่ามันจะมีใหญ่กว่านี้แบบลึกลงไปกว่านี้ไหมอ่ะ
ใช่มันเหมือนจะอืดๆไม่ใช่มันงูซากงูหรือเปล่า
ไม่ใช่มันน่าจะเพิ่งกินอิ่มหรือเปล่า
ลงไปจับได้ปะไอ้ฟื้นลงไปดูดิ
ลอง
ลงไปดูได้ป่ะว่ามันเป็นตัวอะไร ดูลงไปไงฟื้นดีกว่าว่ะ
โอ้ โหระวังเด้อ
ตัวใหญ่มากหัวมันอยู่ด้านไหนอ่ะ